ผมไม่เคยเจอรถที่เขาวางโช้คแบบนี้เลย แม่เจ้าสุดยอด ต้องบอกว่าวางโช้คตำแหน่งนี้สองต้นนี่ ไม่เคยเห็นเลยนะฮะ นี่คือคันแรก แปลกตาและอลังการมากสำหรับผมเลย <laughs> งงครับฮะ นี่แหละฮะ ถึงบอกว่ารถเนี่ยปรับแต่งเนี่ยสูตรใครก็สูตรมันนะครับนะฮะเขาชอบของเขาแบบนี้ ดูเลย โช้คทั้งหมดมีหกต้นนะครับ โช้คไฟก็วางได้เอนมากๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นเพลาลอย L โอ้โห ดูโช้คของเขา วางในตำแหน่งที่ไม่เคยเห็นเลยครับ โอ้โห ดูเขาบอกว่าอย่างนี้มันจะหนึบและมันจะ balance ดีด้วยนะครับ คันนี้ไม่มีลูกยางกันกระแทกนะครับ
ไปร้อยอ่ะ
อ๋อ รถสูงมากเลย ทรงสูงมาก กระบะก็ดามมาอย่างดีครับ อ่า ดูเหล็กด้านหน้านุ่น เห็นไหมฮะ
ผ้าที่เหมือนอาบน้ำ
วางดามกระบะมาอย่างดี ดูขาของโช้คไฟก็ใหญ่แข็งแรงมาก
ไป
คันนี้จะเปลี่ยนตรงเตงเป็นบูทเหล็กนะครับ น่าจะใช้ตรงเตงหกนิ้ว แหนบด้านบนก็มีเยอะนะฮะ แหนบด้านบนชุดบนเขาก็แทบจะบอกว่าเสริมสองงอเข้าไปหนึ่งแผ่น ชุดล่างก็ยังเป็นชุดแบบเดิมๆเลยนะครับ ทั้งทั้งตับเลยนะฮะ แหนบชุดบนนี่สไตล์เดิมนะฮะ แล้วก็ชุดล่างก็จะเสริมแหนบแค่ห้าแผ่น ซ้อนเข้าไปของเดิมอีกหนึ่งแผ่นเป็นหกแผ่น แค่นั้นเอง คันนี้เขาก็จัดหนักมาแล้วนะครับ สี่ห้าตันเขาก็จัดมาหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เล่นแบบสายยกด้วยนะครับ ไม่ได้สายย่อ
เจ็ดแปดร้อย
สไตล์แต่งรถเนี่ยแต่ละคันไม่เหมือนกัน แล้วแต่เจ้าของชอบครับ โอ้โห โช้คเขางงเลยครับ ผมเห็นทีเดียวงงเลยครับ มาได้ยังไงเนี่ย <laughs> นะ ไม่เคยเห็นครับวางโช้คคู่แบบนี้นะฮะ โอ้โห มีแต่โช้คหลักหนึ่งโช้คไขว้คู่สองอะไรประมาณเนี้ย นี่โช้คหลักสองโช้คไขว้หนึ่งอ่ะฮะ แน่นอนครับ คันนี้สุดยอด มาแปลก แล้วจะให้ดู ทรงเขาสูงมาก ดูดิ แทบจะบอกว่าคืบกว่าๆเลยก็ว่าได้นะครับ ทรงก็สูง เจ้าของไม่ชอบย่อครับ ชอบยกนะ เพราะเชฟเนี่ยทรงซุ้มเขาเว้าอยู่แล้วนะ กลายเป็นรถทรงสูงไปเลย ดูดิ สูงมาก นี่ครับเพลาลอย กระทะอันนี้เขาบอกว่ากว้างแค่หกนิ้วครึ่งนะครับ ใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สองสองห้า ขอบสิบสี่ เช่นเดียวกัน เขาก็จะมีลูกยางกันกระแทกนะฮะ หัวแหนบหน้าและหัวแหนบหลัง เพื่อให้ไม่เกิดเสียงดังแล้วก็ให้นิ่มด้วยนะครับ จะช่วยได้คันนี้แหนบน้อยครับ แหนบไม่เยอะเต้าแหนบก็จะสูงนะครับห่างจากพื้นสูงมาก มีข้อดีมีข้อเสียต่างกันนะครับนะฮะ สำหรับการเซ็ตรถนะฮะแหนบต่ำก็ดีไปอีกแบบนึงแหนบสูงก็ดีไปอีกแบบนึงแหนบเยอะก็ดีไปแบบนึง แหนบน้อยก็ดีไปอีกแบบนึงนะครับ เชฟตาหวานครับรุ่นนี้ โคโลราโด
คือดามดามคาสีนะเห็นดามยาว
อ๋อ เอด้ามเหรอ
เนี่ย
ใช้เหล็กใช้เหล็กเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ด้ามมัน
นะพอกันเนี่ย
มันผุหรือไงหรือมันหัก
เฮ้อ เฮ้อ ดามกันกันหักไง
อ๋อดามมายาวเลยใช่ไหม
ดามเผื่อไปเลยยาวเลย
โอ้โห
ดามล่างดามบน
เออดามคาซีหน่อยก็ดีนะ
มันจะได้ไม่หัก คราวนี้ก็เอากระไดออกแล้วก็ตามอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> เออเออเออ อือหือ ชอบแบบยกสูงครับคันนี้นะฮะสไตล์ยกสูงล้อนี่แค่กว้างแค่หกนิ้วครึ่งใช่ไหม
หกนิ้วครึ่ง
อืม
แล้วเจ็ดนิ้วจะสวยเลยโผล่มา
ไอตอนที่เราซื้อมามันมีอยู่แล้วใช่ไหมเพลาลอยเนี่ย
ครับผม
อ๋อเป็นรถที่ซื้อมือสองนะแล้วก็มีเพลาลอยมาสำเร็จเลย คันนี้ก็ซื้อมาไม่แพงด้วยซื้อมาหลายปีแล้วทำเงินได้คุ้มยังเนี่ยคันนี้เนี่ย
คุ้มไหม
คุ้มเลยใช่ไหม คุ้มเกินคุ้มแล้ว เชฟนะฮะ ข้างหน้านี่อะไรนะไม่รู้วิบวับเต็มไปหมดเลยดูดิโอ้โห นี่เขาดีดีเอดีอะไร ดี ไอ วาย งานมือทำเอง
ทำเอง
โอ้โหแน่นอนครับดูทำเองหมดทุกอย่างเลยนะรถคันนี้เขาแจ๋วนะเนี่ย เบาะก็ยังเอามาหุ้มเอานะครับ ใส่โลโก้เข้าไป สุดยอดมีทุกอย่าง โอ้นี่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยหรือไงนะฮะ หืม มีขาตั้งกล้องด้วยเนี่ยหืม อือหือโซเชียลนะเนี่ยรถคันนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเล็กเอ๊ะรุ่นนี้เขามีถุงลมไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมยังยังเป็นรุ่นเก่าที่ยังไม่ได้ใช้ถุงลมนะ
ครับ
เชฟตาหวานให้ดูหน้าครับดูหน้า เพราะเหตุใดเราถึงต้องต้องยกฝากระโปรงอ่ะ
เหมือน เหมือนคล้ายๆกระจกกระจกถ้ากระจกเราแตกอ่ะเราปิดกระจกของข้างลมมันจะไม่เข้าแต่ถ้าเราเปิด
อ่า
กระจกหลังเหมือนลมมันตีเข้าให้มันลมมันก็เหมือนเวลาวิ่งอ่ะลมมันจะ มันไม่ตันอ่ะ
อ๋อเหรอ คือเราคือเราเปิดหน่อยลมมันก็จะได้
ก็เหมือนเหมือน
ลมก็จะได้เสยขึ้นได้ก็ทำว่าช่วยระบาย
ใช่ใช่ ก็เหมือนเราเปิดนอนเราเราเปิดเรานอนหน้ารถอ่ะถ้าเราเปิดกระจกข้างเดียวอ่ะลมจะไม่เข้ามา
เออเออ
แต่ถ้าเราเปิดสองข้าง
มันมัน
ลมมันจะเข้ามาสองข้าง
มันก็เข้าออกได้ระบายคือพูดง่ายๆว่าเรายกเพื่อให้มันระบาย
ใช่ระบายออกระบาย เปิดให้มัน ให้มันอ่าวิ่งเข้าแล้วมันระบายออก
โอ้ให้มันระบายอากาศได้
ความร้อนเนี่ยมันจะได้ไอ้นี่ไง
อืมอืม
ที่แง้มๆกันอ่ะ
เนี่ยเชฟตาหวานครับ โหรุ่นนี้นี่หลายปีอยู่นะฮะ ก็ยังสวยอยู่เลยยังใช้ได้ สุดยอด อ่ะ โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ล้อหน้าเขาก็ยังเป็นล้อเดิมๆอยู่ ซึ่งมีล้อแม็กแต่เอาไปเปลี่ยนมากับเพื่อนไปแล้วครับนะฮะเขาบอกว่าล้อแม็กลูดลุยไม่มันไม่มั่นใจ วิ่งงานหนักเขาเน้นลูดลุยทำเวลาได้ด้วย ใช้ล้อเดิมเลยไม่เน้นล้อ
ออกตังมาแล้ว
เพราะว่าล้อเดิมเป็นแม็กนะฮะ แม็กมันขับไม่ดี เขาก็เลยบอกว่าเอาล้อเดิมมาใส่ดีกว่าขับดี <laughs> บางซีดเลยได้รถได้ได้แม็กหล่อเอาไปใส่เลยใช่ไหม <laughs> มีแม็กหล่อเอาไปเปลี่ยนกับเพื่อนแล้วครับเอาล้อเดิมมาใส่ดีกว่าเขาว่าอย่างนี้โอ้โหสุดยอด คันนี้เชฟครับ แต่เอ๋บากกระบะข้างในดามไหมเนี่ย
ดามหมด
ดามเองหรือว่าไปดามที่ไหนมา
เขาดามให้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อดามตอนแรกคือเขาดามมาแล้วใช่ไหมอ๋อคันนี้ถ้าว่าเราซื้อรถคอกมือสองคือเขาทำมาเสร็จแล้ว
ใช่คือว่า
พวกเกี่ยวกับเรื่องเพลาลอยพวกเกี่ยวกับดามกระบะใช่ไหม
ดามที่ตลาดไทยดามตลอดชีวิต
อืม
หักเหิกไปหาเขาเลย
เขารับประกันตลอดชีวิต
รับประกันตลอดยัน
โอ้อูไหนน่ะ
ยันคืออูตลาดไทย
เออเอออยู่ที่ตลาดไทยใช่ไหมโอ้สุดยอดฮะ
ดามตลอดชีวิตคือว่าถ้ารถยังอยู่ทะเบียนรถอยู่เขาจะจดทะเบียนไว้ว่าทะเบียนนี้คือว่าถ้าหักเหิกมีปัญหาก็เรื่องกระบะไปหาเขาเลย
โอ้สุดยอดเว้ยเฮ้ย
ดามตลอดชีวิต
รับดามกระบะแล้วก็รับประกันตลอดชีวิตด้วยแม่เจ้าสุดยอดโหดูทรงสูงมากเลยคันนี้เอ๊ะเคยใส่สี่ตันครึ่งสี่ตันแปด
สี่ตันห้า
เคยใส่ไหม
เคย
มันย่อลงมาได้ขนาดไหนเนี่ย
กระป๋องเบอร์ดี้ยัดได้พอดี
ขนาดนี้ดิใช่ไหม
กระป๋องเบอร์ดี้อ่ะกระป๋องเบอร์ดี้อ่ะ
เออ
เนี่ยฝากระป๋องเบอร์ดี้
อ๋อพอแหนบเราน้อยเนาะช่วงยุช่วงช่วง
คือว่า ครับยุบมาหน่อย
ช่วงยุบของเขามาก็จะเยอะใช่ไหมแต่ถ้าว่าใส่สี่ตันครึ่งนี่ก็คือมันจะอยู่ในทรงประมาณกระป๋องเบอร์ดี้ยัดได้ว่างั้นนะอ๋อ
ครับ เบอร์ดี้ยัดได้สบายเลย
ทรงเขาสูงมากเลยมีช่วงเด้งเยอะนะครับนะฮะ ถามว่าทำไมถึงเซ็ตแบบนี้
มันลุยมัน มันไม่แข็งมันไม่กระด้างเวลาหลุมเหลิมมันรูดมันนุ่มมันไม่มันไม่เหมือน
ช่วงให้ตัวมันเยอะมันก็จะนุ่ม
ช่วงให้ตัวใช่มันนุ่มมันโดดหลุมโดดคอสะพานโดดมันบุ๊บมันให้ตัวมันไม่โดดอึ้ง กึ่งมัน บึ้ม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 มันดีกว่า
วันไหนว่างๆลองไปนั่งกับน้องนัดหน่อยได้ไหมเนี่ยไปนั่งกับคันนี้หน่อย
นุ่มนุ่มนะแต่ต้องเอาของใส่ให้ผมสามตันอ่ะ
ต้องระดับสามตันใช่ไหม
ใช่ครับ
สามตันถึงจะนุ่มหน่อยนะ
ใช่
ถ้าว่าระดับครึ่งตันหรือว่าห้าร้อยโลตันเดียวนี่
ตันตัน ตันสองตันเนี่ยมันมันมันจะเหมือนนั่งชิงช้า
เลย
ก็ยังกระดึกกระดึกหน่อยๆใช่ไหม ต้องระดับสามตันขึ้นไปถึงจะนิ่ม
ใช่ครับ
อ๋อ อืมอืมเพราะว่ารถทรงเตี้ยนะเขาจะต้องมีน้ำหนักนิดนึงนะครับมีน้ำหนัก
เน้นท้ายเน้นท้ายต้อง ท้ายนี่ต้องหนักเปิดเปิดท้ายได้ยิ่งดี
ใช่
เปิดยิ่งเปิดท้ายยิ่งดี
หน้าต้องลอยอ่ะ
คันนี้หน้าโหลดเตี้ยแป๊กโอ้โหสุดยอดนัดสารคาม
หน้าต้องลอย
ดูเดอุปกรณ์มาครบถ้วนเลยนะฮะ
ขนาดผมผมใส่หมากมาสี่ตันสามอ่ะผมไม่เอาขึ้นหัวเลยนะผมเรียงขึ้นตีกลองขึ้นเลย
มี ชุดเสื้อผงเสื้อผ้าชุดอุปกรณ์เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ลังอุปกรณ์เครื่องมือ
ลังเครื่องมือครับ
โอ้นี่ย้ายอู่มาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหย้ายอู่มาอยู่บนรถเลยดูดิ กล่องกุญแจเยอะอะไรขนาดนี้แล้วอันนี้
แม่ลงแม่แรงอยู่ข้างบนหมดพี่
อันนี้กล่องเสื้อผ้าเรา
กล่องเครื่องมือเหมือนกันครับใส่ใส่แม่แรง
กล่องเครื่องมือ เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแจ๋วเลย
เสื้อผ้าจะอยู่ในรถหมด
โอ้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 โหมีกล่องเครื่องมือขนาดนี้ด้วยแจ๋วว่ะสุดยอด
เจอเชือกเข้าไปเนี่ยโอ้โห
ต้องพร้อมนะครับต้องพร้อม
เชือกเชือกเส้นใหญ่ๆนี่ไม่ใช่เอาไว้อะไรนะผมเอาไว้ลากรถ
เผื่อลากใช่ไหม
อ่า
ดีแล้ว
เชือก
นะฮะ
คือ
อุปกรณ์ครบไว้ก่อนได้เปรียบ
ซื้อมาคือ แต่ก่อนเห็นพวกพี่เขา มันมันจะมีไอ้เหล็กลากเนี่ยประมาณสองเมตร
อ่า
อ่ามันเนี่ยไปข้างรถกันหมด ผมว่าจะแบกไปทำไมก็ซื้อเชือกม้วนหนึ่งแล้วก็จบ
มันมันหลายอย่างนะบางทีรถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ใช่
มันต้องใช้เหล็กลากมันใช้เชือกไม่ได้
ถ้า ถ้าใช้เหล็กลากอ่ะมันไม่ชนกัน
มันไม่ชนกัน
ใช่ครับ
มันไม่ตามตูดกันแต่
มันมีหลักการก็
แต่แต่
ถ้าใช้เชือกลากอ่ะคือรถที่มันติดเครื่องได้มันก็ดี
ไอเนี่ยมันต้องใช้เซน
อ่า
สัมผัสสองคันนะ ถ้ามึงเบรกกูต้องเบรกอ่ะ
อ่าใช่ใช่คือเชือกลากอ่ะมันมันเสียอยู่อย่างตรงที่ว่ามันมันจะต้อง
<laughs> ใช่ครับ
balance กันทั้งสองคัน
ใช่
จะ
ต้องรู้เรื่องกันทั้งสองคัน
ต้องต้องเชื่อใจกันอ่ะ
จะกระแทกเลยไม่ได้กระแทกขาด
อ่
ใช่ครับ
ต้องค่อยๆเน
า
แล้วอืม
อไปแบบนึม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 เลย
เหล็กลากมันก็ดีอย่างเชือกลากมันก็ดีอย่างเชือกลากมันนุ่มดีมันไม่กระเทือนมากแต่ว่าคันหลังต้องต้องติดเครื่องได้แล้วก็ต้องคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ครับ
ต้องพยายามเลี้ยงคลัตช์เลี้ยงเบรกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเบรกไม่ได้ติดเครื่องไม่ได้มันก็จะลำบากนิดนึงแต่ถ้าติดเครื่องได้ไม่มีปัญหา
ใช่ ส่วนส่วนมากผมจะลากรถเปล่าแบบว่ารถที่เสียข้างทางลากลากไปใกล้ชุมชน
อืม
ช่วยเขา แต่ผมก็มีครบทุกอย่างนะ
ดูดิลังกุญแจมีอะไรบ้าง อยากเห็นเหมือนกันโอ้คันนี้น้องนัด เขาเป็นช่างด้วยนะฮะ ขับรถคอกนี่ต้องทำเองเป็นนะแล้วก็ต้องเป็นช่างด้วยมา
จอยดูไม่มีแต่อยู่ไหนอยู่กับผมอะสบายใจ
เราแอบขึ้นไปส่อง ส่องลังกุญแจเขาหน่อยเนี่ยชีวิตรถคอกฮะมีไม้กระดานอัดมีพยงพยางเต็มไปหมดเลย วิ่งได้ทุกอย่างเลยนะฮะ ไหนดูดิมีอะไรบ้างอยากรู้ อุปกรณ์เหลือเฟือเลยช่วยเหลือตัวเองได้บ้า มีแม่ลงแม่แรง
ผมเลย
อืมแม่แรงสองสามตัวสาย
ทุกอย่าง
พ่วงแบต
มียันจาระบีอัด
อ๋อ
คอน
คือ
ลูกปืนนะ
เคิร์น โอ้โห
ต้องช่วยตัวเองไว้ก่อนอ่ะพี่
ดั้มแป๊บ จระบงจระบีมีพร้อม
ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยคนอื่นเขาต้องช่วยตัวเองไว้ก่อน
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
นี่ก็มีเครื่องมือ
หายากยกอู่มาไว้บนรถเลยครับดูเลยฮะ คือรถจะเสียกลางทางนี่ลูกปงลูกปืนแตกอะไรนี่เราเปลี่ยนเองได้หมดเลย
ถุงมือเนี่ยถุงมือถุงมือยังมีเนี่ย
ใช่ครับ ถุงมือนี่ไว้ขึ้นงาน
ไปขึ้นงานใส่
เออเอาไว้ดึงเชือกนะดึงเชือกมากๆเข้ามันเจ็บมือใช่ไหม
แล้วมันจะมีงานพวกงานเป็นกระสอบอ่ะ
สุดยอดกุญแจครบถือว่าเป็นรถที่ครบนะครับมันจะต้องมีของมันจะต้องมีนะฮะ นี่แหละครับรถคอกตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะฮะผมจะบอกให้ตัวอย่างเลยมียางอะไหล่ไว้ให้ครบ
แล้ว
บล็อกถอดล้อแม่แรง ชุดกุญแจ ครบไว้ ไม่เสียหลายนะฮะ ก็ไว้ช่วงข้างหน้าคอกเราเลยนะเพราะเวลาเราใส่ของส่วนมากเราจะใส่หลังอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ ผมจะตีกล่องขึ้นอย่างเดียวพี่
ใช่ป่ะเพราะว่ารถเรามันโหลดหน้าเยอะใช่ไหมเราจะต้องถ่วงท้ายให้เยอะๆนิดนึงก็เท่าว่าเราตีเป็นกล่องใส่แค่ในกระบะอย่างเดียวเนาะ
เออใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เอ๊ะของผมมีมียันลูกปืนอ่ะ
อ๋อนั่นมีลูกปืนด้วยนะด้วยนะ
ยันลูกปืนลูกปืนแตก
เบอร์ เบอร์อะไรอันนี้ลูกปืนหลังเหรอ
ลูกปืนหลังเผื่อแตกเวลาอะไร
อืม
เออ
ฉุกเฉิน
ดีดี มีอะไรไว้มันมันดีครับนะฮะ รถคอกเราจะต้องมีอะไรไว้พูดง่ายๆเลยว่า ถ้าเวลารถเราไปจอดเสียกลางทางเราจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้
น็อตล้อ
เป็นกระปุกใหญ่เลยอ่ะ
ดีดีหมด
ใช่ครับ
รถเขาแจ๋วจริงๆนี่นะฮะอาชีพขับรถเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเนาะ อาชีพรับจ้างบรรทุกของเนี่ยจะต้องมีความพร้อมให้สำหรับรถของเราด้วย อารมณ์อะไรกุญจงกุญแจบล็อกถอดล้อแม่แรงควรมีไว้นะครับ แล้วเพลาอะไรอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในรถครับพี่
เออเพลาอะไรก็และแม่เหล็กยังอยู่เปล่า
อยู่ครับ
อ๋อเก็บไว้ด้วยให้ดี ถ้าเครื่องไม่แรงเกินรับรองเพลาไม่มีขาด ถ้าเครื่องแรงก็ทนไม่ไหวเหมือนกันขาดครับ
ผมลองมาแล้วนะ ก็ก็ได้อยู่
มาคันแล้วแต่งนี่
รถหนักเหรอ
ทั้งรถหนักทั้งกระชาก
ลองกระชากเลยอ่ะคาดยังคาดเดิมเปล่า
ใช่ คาดเดิม
อ๋อคาดเดิม
บางคันแต่งรถถ้าสวยราคาสี่ห้าพันแต่ไม่มีเงินซื้อไม่แรงไม่แรงไม่มีอุปกรณ์เอา
<laughs>
เพราะผมอ่ะ
แย่เลย
ถ้าคาดเดิมเนี่ยคิดว่าออกตัวยังไงไม่น่าจะเพลาขาดเพราะว่าถ้าคาดเดิมนะ ถ้า ถ้าไม่ไหวจริงๆคาดมันรูดอยู่แล้วคิดว่าเพลามันแข็งแรงถึงขนาดว่าคาดเดิมเอาอยู่แต่ถ้าเปลี่ยนคาดเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
ช่างนพเขาก็ไม่ได้รับประกันนะเขารับประกันแค่คาดเดิมถ้าเครื่องแรงแค่ไหนคาดเดิมยังไงเขาก็คิดว่าไม่ขาด
แต่ผมกระชากเลยนะแต่แต่ก่อนวิ่งอาหารทะเลอ่ะไฟแดงอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะต้องมีอ่ะ
อืมอืมอืม
ต้องมีฟรี
<laughs> อืม
โอเคอ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมรถคอกนะครับนะฮะ
รถ รถสายอาหารทะเลต้องรู้อ่ะเส้นบ้านไผ่เมืองพลอ่ะหนึ่งสองสามต้องมีไฟแดงอ่ะ
ดูบรรยากาศสำหรับ คนขับรถคอกก็มาพูดคุยกันหาประสบการณ์มาแชร์เพื่อนๆ
ออกนี่ต้องปู๊ดเลย
ใช่
ได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ก็คือการแต่งรถของสองคันแล้วก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่
ก็ ก็มียกล้อไปทีหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนยางเลยแก้มยางฉีกนะข้างในรถผมอ่ะ
มีความพร้อมนะครับ ถือว่าเป็นรถคอกตัวอย่างเลยก็ว่าได้
ยกเลย
ใช่
อ่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ